สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้มาฝึกนะครับ วิเคราะห์บอลนะครับ วิเคราะห์ราคาฟุตบอลนะครับ ประจำวันที่ สิบสอง สิงหานะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ วันนี้วันแม่นะครับ ก็ เป็นบอลพรีเมียร์ลีกครับ นัดแรกนะครับ Newcastle นะครับ เปิดบ้านเซนต์เจมส์ปาร์คนะครับ พบการมาเยือนของทางด้าน Aston Villa นะฮะ อ่ะวันนี้ rate เปิดนะครับ ให้ดูตรงนี้นะเบ็ดสามหกห้านะครับ เปิดมาที่ ศูนย์จุดห้าทับหนึ่งนะครับ หรือครึ่งครบลูกนั่นเองนะครับ จ่ายน้ำให้ทางด้านนะครับ Newcastle อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า นะ จ่ายเต็มนะครับ ราคาเปิด จ่ายให้ Aston Villa นะครับ ดูดีเลยทีเดียวนะครับ ศูนย์จุดแปดห้า นะครับ แล้วราคาปรับขยับไหลขึ้นมาที่ให้ Newcastle นะครับ กลับมาดูดีกว่านะครับ จ่ายที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ นะครับ จ่ายให้ Aston Villa อย่าง เต็มเต็มไปเลยฮะ หนึ่งจุดศูนย์สาม นะครับ ซึ่งวันนี้ทำไมราคามันถึงได้ ขยับปรับน้ำให้ Newcastle ดีขึ้นนะครับ ผมมองว่าไอ้เจ้า Newcastle เนี่ยนะครับ เจ้า Newcastle เนี่ยมัน ตัวผู้เล่นมันพร้อมกว่านะครับ แล้วมันได้เล่นในบ้านนะเซนต์เจมส์ปาร์คถือว่าฟอร์มในฤดูกาลที่แล้วก็ถือว่าแข็งแกร่งนะครับในบ้านนะครับ ถือว่าแข็งแกร่งนะครับ ส่วนด้าน Aston Villa นะครับ ก็ถามว่าฟอร์มดีไหมนะครับ ในฤดูกาลที่ผ่านมาถือว่าผลงานกลับมาแบบอยู่ในระดับที่ดีขึ้นมานะฮะอูไนเอมิลี่เข้ามาคุมทีมนะครับ ก็ทำให้ทีมจบอันดับดีขึ้นนะครับ ฟอร์มการเล่นดีขึ้นนะครับ ยิงประตูได้มากขึ้นนะครับ แต่วันนี้นะครับ ตัวผู้เล่นของพวกเขาถือว่าขาดหายไปพอสมควรนะครับเดนดองเกอร์นะครับ ตรงกลางเนาะเป็นเดนดองเกอร์นะครับ ส่วน มีบูเอนเดียด้วยนะครับบูเอนเดียนะครับ ตัวตัวจี๊ดนะครับ เป็นปีกนะฮะปีกกองหน้านะครับ แล้วก็จาคอบแรมซี่นี่ตัวนี้ก็เจ็บไปนะฮะแต่ก็ได้ตัวนักเตะมา มาเสริมทัพนะพอสมควรนะ พอสมควรนะสำหรับทางด้าน Aston Villa นะครับ ได้ทีละมองมาจาก ทาง เลสเตอร์ซิตี้นะครับ ได้ทีละมองมานะ มันจะได้มาฟรีด้วยนะครับ ก็วันนี้ ด้วย rate ราคานะครับ แบบนี้นะครับ ปรับขยับให้เจ้าบ้านดูดีขึ้นนะครับ แล้วฟอร์มที่ผ่านมาถือว่าแข็งแกร่งนะครับ วันนี้ก็ขอเลือกเชียร์ไปที่ Newcastle นะครับ อาจจะลงคลิปประมาณห้าโมงเย็นนะครับ ก็สวัสดีครับ